ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทาง channel ของเรานะครับ ได้นำรูปหล่อพระเกจิคณาจารย์นะครับ มาให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมและร่วมศึกษาไปด้วยกันนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดถูกใจ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะครับ ครับ วันนี้นะครับ ทาง channel ของเรานะครับ ได้นำรูปหล่อนะครับ ของหลวงปู่ปานนะครับ วัดคลองด่านนะครับ รุ่นอนามัยบางบ่อนะครับ เป็นหล่อใหญ่นะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ ออกปีศูนย์หกนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ปานนะครับ รุ่นอนามัยบางบ่อนะครับ ก็จะมีหลากหลายพิมพ์นะครับ อันนี้เรียกเรียกว่าหล่อใหญ่นะครับ ถ้าเป็นหล่อเล็กจะเป็นรูปแบบปั๊มนะครับ อันนี้เป็นหล่อใหญ่นะครับ ครับ นี่อ้วนอ้วนล่ำๆเลยนะครับ นี่องค์ท่านจะอ้วนล่ำแบบนี้เลยนะครับ นี่เพื่อนๆก็ดูพิมพ์ทรงนะครับ ดูให้อ้วนๆแบบนี้นะครับ นี่อุดมสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ อ่ะ เรามาดูหน้าตากันนะครับ นี่ครับ หน้าตาหลวงปู่นะครับ ท่านก็จะหล่อได้อุดมสมบูรณ์ล่ำๆดีนะครับ นี่ครับ เนื้อจะออกเป็นเหลืองๆทองๆด้วยนะครับ เพราะเป็นทองทองผสมนะครับ นี่นะครับ องค์จะล่ำๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ดูผิวพรรณนะครับ จะเป็นโลหะเก่านะครับ นี่นะครับ มีเม็ดหล่อ มีเม็ดอะไรนะครับ นี่ตามซอกแขนซอกอะไรนะครับ นี่ครับ ผิวนี่ได้อายุมากเลยนะครับ พอดีองค์นี้ได้มาเป็นเลี่ยมเก่าเลยนะครับ ด้านหน้าจะเปิดนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆก็ดูผิวพรรณท่านนะครับ นี่นะครับ หล่อได้สวยงามมากเลยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ โค้งคาบนะครับ นี่เนื้อผิวด้านหน้านะครับ จะออกเป็นแดงๆเลยนะครับ นี่ครับ ได้อายุนะครับ นี่ดูเนื้อโลหะนะครับ จะเป็นเหมือน เหมือนไอ้นี่เลยนะครับ เหมือนมุ้งเลยนะครับ นี่ครับ มันอ้วนลำๆเม็ดหล่อนะครับ ซอกรักแร้นี่ครับ นี่ครับ เดิมๆครับ ดูผิวพรรณนะครับ ผิวพรรณได้อายุมากเลยนะครับ นี่ครับ ความเก่านะครับ พอดีได้มาเป็นเลี่ยม เปิดด้านหน้านะครับ ด้านหลังนี่ปิดนะครับ นี่ด้านหลังนี่จะสวยงามมากนะครับ เป็นผิวทองนี้เลยนะครับ นี่สันนิษฐานว่าตอนหล่อนี่มีทั้งทองคำทองอะไรเลยนะครับ จากชาวบ้านนี่ร่วมกันทำบุญใส่ลงไปในตอนหล่อเลยนะครับ นี่เรามาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่จะอ้วนๆหน่อยนะครับ นี่ เหมือนองค์จริงท่านเลยนะครับ นี่ครับ ดูตามซอกๆนะครับ จะปรากฏว่ามีไอ้นี่ด้วยนะครับ ยาขัดนะครับ แดงๆนะครับ นี่ด้านหลังนี่ไม่แทบไม่โดนสัมผัสเลยนะครับ จะเป็นทองทองสวยแบบนี้เลยนะครับ แทบไม่ได้จับนะครับ ส่วนด้านหน้านี่ก็จะเป็นเลี่ยมเปิดมานะครับ องค์นี้ครับ นี่ครับ อนามัยนี่ดูด้านข้างนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ทำได้สวยนะครับ องค์จะเขาจะล่ำนะครับ องค์หลวงปู่จะล่ำเลยนะครับ ไม่ผอมนะครับ พยายามจำพิมพ์ให้ดีๆนะครับ นี่ครับ ดูความสมบูรณ์นะครับ ดูผิวพรรณนะครับ ได้อายุไหมนะครับ นี่ นี่ แล้วดูนะครับ ลงริ้วจีวรอะไรจะต้องคมๆแบบนี้นะครับ เด้งๆแบบนี้ นี่ครับ นี่แดงๆเลยนะครับ นี่องค์นี้กระไหลทองเต็มเลยนะครับ ด้านหลังกับก้นนะครับ นี่แล้วเรามาดูก้นกันบ้างนะครับ นี่ครับ ดูโลหะนะครับ จะเป็นแบบตาแหแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เก่าเลยนะครับนี่ ทองสวยมากครับ นี่ครับ องค์นี้ถือว่าสวยเลยนะครับ มีหน้าตาเลยนะครับ หน้าตาจมูกปากหล่อได้สมบูรณ์มากนะครับ องค์นี้นะครับ นี่เรียกว่ารุ่นอนามัยนะครับ อนามัยบางบ่อนะครับ ปัจจุบันเป็นโรงโรงพยาบาลบางบ่อไปแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่วันนี้ก็นำนะครับ รูปหล่อนะครับ ที่ปัจจุบันนี้เริ่มหายากขึ้นทุกทีแล้วนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมได้ร่วมศึกษานะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ้าวันวันหลังได้เป็นหล่อเล็ก หล่อปั๊มเล็กมานะครับ จะนำมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาร่วมกันต่อไปอีกนะครับ แต่ยังไงนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดถูกใจนะครับ กด ซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ถ้าให้ดีนะครับ แชร์เพื่อนๆได้มารับชมกันหน่อยนะครับ เป็นวิทยาทานนะครับ นี่ครับ ให้ความรู้ให้ปัญญานี่ได้บุญเยอะนะครับ นี่นะครับ นี่ล่ำๆนะครับ ดูไม่ยากนะเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ